สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft ในโลกของมังกรไวเวิร์ในคลิปที่ 3 กันต่อนะคะ ก็วันนี้เราก็จะออกไปหาแร่แล้วก็ไปตามจับมังกรตัวไหนกันต่อนั้น ถ้าอย่างนั้นเราไปสำรวจกันต่อเลยจ้า และแล้วตอนนี้ค่ะ เจ้ามังกรผลไม้ของเราเนี่ยหรือว่า dragon fruit นะคะ ก็โตเต็มวัยแล้ว
โอ้ว้าวนี่มันแก้วมังกรชัดๆเลยนี่นาดูหลายดิมีเม็ดด้วย <laughs> เห็นแล้วหิวเลย
ดูหน้าอกมันดี นึกถึงผลไม้แก้วมังกรเลยเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราสามารถที่จะขี่หลังน้องมังกรได้ด้วยนะคะ
โอ้อะไรเนี่ยอ้อมโอ้ยเดินช้าช้าเติมน้ำมันตาเต่าแล้วไงเนี่ยน็อกรอบแล้วยาฮ
เฮ้ย กูด control แล้วนะ หรือว่าเขาตัวหนัก
<laughs> แล้วจริงก็ตามไม่ทันดี
จริงๆแล้วน้องเดินช้านะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ถ้าเรากดปุ่ม V นะคะ ก็จะเป็นการถางหญ้าค่ะ
โอ้ยมันไม่ได้แค่ถางหญ้าเลยนะอ้อมมันโจมตีรอบๆด้วยนะ
โห นี่มันท่าโจมตีเหรอ
โอ้โหสุดยอด
แถมยังได้ของกระเด้งกลับเข้ามาเข้าตัวด้วยนะ
โอ้ยเป็นท่าโจมตีหมู่เลยเนี่ยอย่างโหดอ่ะช้าแต่ชัวร์
เฮ้ยมันก็แบบว่าโจมตีแรงนิดนึงเนาะ
โอ้ดูดิวิ่งไปรถถังเนี่ย
เฮ้ย เหมือนท่าจิกไก่เลยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องถางหญ้านิดนึงเนาะ
<laughs> อือหืออ้อมจะถึงบ้านยังเนี่ยอุ้ยรอจนลากงอกแล้วเนี่ย
เฮ้ย น้องเดินช้าต้องเข้าใจ
<laughs>
น้องค่อนข้างจะ slow life
หลับไป3ตื่นแล้วเนี่ย
ก็แบบว่าน้องนะคะไม่ค่อยมีนิสัยหลั่นล้าเท่าไหร่ค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะเอาของไปขายกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราต้องการ craft ชุดเกราะใหม่ค่ะ ก็จะเป็นชุดเกราะ emerald เนาะ
ฮะจริงดิเอ็มมอลทำชุดเกราะได้ด้วยเหรอ
สำหรับการใส่ mod ลงไปเพิ่มนะคะ มันก็จะ craft ชุดเกราะบางชุดเพิ่มเติมได้เนาะ แล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เราพอจะขายได้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบกระดงกระดาษนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกิ่งไม้เนาะ
โอ้ว้าว
โอเคค่ะ แล้วก็จะแบบว่าขายหลายๆเม็ดนิดนึงนะ เพราะว่าการใช้ชุดเกราะนะคะ อาจจะแบบว่าใช้หลายเม็ดนิดนึง
ขายเลยขายเลยขายเลยไหนเป็นไงบ้างได้ไปกี่ตังค์อ่ะ
เฮ้ย ก็ได้มาหลายเม็ดอยู่นะ
โอ้ว้าวไปรวมกันในกล่องดีกว่าเนาะพอชุดไหมเนี่ย
ในกล่องมีเท่าไหร่อ่ะไหนดูดิ ปั๊มไปถึงไหนละ
ยังเท่าเดิมอยู่เลยดิ
ยังไม่ได้ออกไปหาเพิ่มเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องไปหาเพิ่มแล้วพี่เคน แล้วก็นี่พุ่มไม้เลเวล
ว้าวสุดยอด
ได้มากระจึงเดียว
อีกนิดนึงได้มีอีก3เศษแล้ว
ยังไม่ครบแท่งสักทีเนาะ โอเคค่ะ ของเก่าก็มีอยู่แค่ประมาณ 20 กว่าเม็ดเนาะ รวมๆกันแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณ 39 เม็ดค่ะ เรามาคราฟชุดก่อนดีกว่าเนาะ
ก็พอนี่นะ
ก็คิดว่าน่าจะพอทำอาวุธนิดหน่อยนะ
ไหนลองดูดิออกมาเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ได้หมวกมาแล้ว แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นเสื้อเกราะ emerald นะคะ เฮ้ย นี่ก็แข็งใช้ได้อยู่นะ แล้วก็กางเกงเกราะ emerald ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นรองเท้า emerald ค่ะ
โอ้สุดยอดก็มันหาง่ายกว่า diamond นี่นาเนาะเราขายของแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
อ๋อ สีเขียวอือเลยอะ <laughs> ชุดเกราะอะไรก็ใกล้จะแตกหมดละ
ฮะไหนดูดิเป็นไงอ่ะ <laughs> อ้อมบูดแล้วไงเนี่ยเขียวอือ
<laughs> พี่แค่มาสีเหมือนสลามเลยอะดูดิ
<laughs> อีแล้วมาทำดาบได้ด้วยไหม
<laughs> ทำได้ทำอาวุธได้พี่เคน
โอ้ไหนดูดิ
รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำให้
ขอบ้างขอบ้าง
อ๋อ แล้วก็คาบเหมือนดาบปกติเลยเนาะ ได้มาแล้วพี่เคน แต่ว่ามันน่าจะแบบว่าพอๆกับพวกเหล็กปะ
อือหือไหนดูดิว้าวเขียวอือเลยโอ้มันโจมตีเท่าดาบเหล็กจริงๆด้วยเฮ้ยแต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าต้องไปตอกเหล็กกับ diamond เนาะ
แต่ว่าสีมันสวยดีนะ
เนาะเขียวเขียวเห็นแล้วอยากกินแฟนต้าน้ำเขียวเลย
ไว้ เดี๋ยวกันวันนี้เราต้องออกไปตามล่าหาแร่นะ แล้วก็นอกจากนั้นเราจะไปจับมังกรกันเพิ่มด้วย
มีมังกรอีกเหรอ
เราจะไปทะเลกันวันนี้ เพราะว่าทะเลเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเราเลยเนาะ
เย้ โอ้ยสาวๆบนหาดทราย
ไม่มี มีแต่มังกรมังกี
<laughs>
ก็เราได้ไปตกปลาแล้วนะคะ แล้วก็เก็บปลาไว้ค่ะเอ้ยน้องหมู เดี๋ยววันหลังจะมาขอเนื้อหน่อยนะ
เอาอ้อมเต็มเล้าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกันเขาไม่กินเนื้อพวกเดียวกันบอกหลายรอบแล้ว
<laughs> ไปเอาเดินทางกันดีกว่า
โอเคค่ะ ตอนนี้เราผ่านที่ biome jungle กันก่อนเนาะ
อุ้ยนั่นไงอ้อมอยู่ข้างบนนั่นเอง
อ๋อ นี่ไงข้างหลังค่ะ มันก็จะเป็นหาดทรายนะคะ ก็จะเป็นในโซนของทะเล beach นะคะ
อ้าวไปนู่นแล้วว้าวอ้อมดูดิเต็มเลย
แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยนิสัยคล้ายๆน้องแมวนะคะ ต้องรอก่อนนิดนึงถือปลาไว้ นี่ไงมันกินปลาแล้วค่ะ
เย้ชโย
เราสามารถคลิกขวานะคะ ให้น้องมาอยู่บนหัวเราได้
ค่อยๆเดินนะอ้อมเดี๋ยวมันหนีอ่ะ
ตัวนี้ชื่อว่า Silver Glider นะคะ คล้ายๆกับเครื่องร่อนนะคะ
อาจีอ้อมมันไปแล้วบอกแล้วหายใจค่อยๆอ่ะอู้หายใจแรงไปไหมเนี่ย
เฮ้ยน้องขี้ตกใจ น้องเหมือนแมวนั่นแหละชอบหนี
ไปนู่นแล้ว
เฮ้ยไปแล้วอ่ะ
อดโยย ตามไปแล้วอ้อมเดี๋ยวมันหนีไปนะ
รู้สึกแบบว่าตัวมันจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ว่าหางมันนะคะ มันจะมีหลายสีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้จะตามทันนะรีบตามไปแล้ว
เฮ้ยหางสีม่วง
ว้าวไหนดูดิจับได้ไหม
ต้องลองดูว่ามันหิวเปล่า ถ้ามันหิวปลาถึงจะจับได้
เบาๆนะเบาๆนะ
เออ มันตื่น มันตื่น เฮ้ย ไปแล้วอ่ะ
อ้าวไปแล้ว อดเยย
โห ร่อนอย่างกับเครื่องร่อนนะ
โอ้โหบินไปนอกโลกแล้วหายลับไปกับตาเลยอะ
เฮ้ยนึกว่าน้องแมวหวัดดีน้องเต่า
เจอไหมยังมีอีกไหม
อุ้ย แถวนี้มีหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยไม่มีอีกตัวหนึ่งอุ้ยหางสีเขียวสะท้อนแสงด้วย
อ๋อมาเบานะอ๋อมาเบานะพี่เคนไม่เดินตามไปนะเดี๋ยวอดอ่ะ
เดี๋ยวกันนะ ต้องรอให้น้องหิวกันน้องยังไม่หิว
ใจนิ่งๆไว้ใจนิ่งๆไว้
ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ มันไม่ดุเลยค่ะ แล้วมันก็เป็นเครื่องร่อนส่วนตัวให้เราได้ด้วยเนาะ
โอ้ยแต่มันหนีเราเก่งมากเลยนะ
ก็มันนิสัยคล้ายๆแมวไงไงได้แล้วพี่เคน
หาจริงดิอู้สุดยอด
เอ้ยดูหางมันดิ หางมันสวยอ่ะ
โอ้เขียวมันชุดเราเลยเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวลองร่อนดิ เอ้ยเราสามารถร่อนได้ใช่ปะ
หาจริงดิล่องลงมาได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยบินได้ดิ ก็บินธรรมดานั่นแหละ มันค่อยๆร่อนลงมา
ว้าว เฮ้ยอ้อมลงมาดีๆเนี่ยเดี๋ยวตายนะ <laughs> ซ้อมดียังเนี่ย
เดี๋ยวน้องตายเดี๋ยวน้องโดน damage เอ้ยเอาให้สูงๆไปเลยดีปะ
เฮ้ยมันสูงกันไปไหมเนี่ย
อันน่าเขามีผู้ช่วย
เดี๋ยวก่อนมังกรพี่เคนมา
เขามีเครื่องร่อนส่วนตัว วู้ฮู้
มาแล้วว้าว
เอ้ยมันร่อนลงโดยแบบว่า slow life มากเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
เอ้ยน่ารักอ่ะ เอากลับบ้าน2ตัวเลยนะ
แต่มันขี่หัวพี่เคนไม่ได้นี่
ไม่เป็นไรพี่เกณฑ์ขี่หัวเขาได้ก็พอแล้ว
<laughs>
เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องผสมพันธุ์เองปะ
โอเคโอ้ยอยากมีบ้างจังเลย
ดูนี่มันพงกหัวน่ารักมากเลยอ่ะ
ไปทางนั้นเรากลับบ้านกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวน้องหายอ่ะ
ตามเจ้ามังกรกลับบ้านกันได้แล้ว
มาเลยมาโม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 
นี่มันเป็นมังกรหรือว่ามันเป็นนกนางนวลเนี่ย
อุ้ยปีกมันยังใหญ่เลยอ้อมยังกับเครื่องร่อนแน่
มันก็คือเครื่องร่อนนั่นแหละ
นี่มันแฮนด์ไกลได้ชัดๆเลย
ใช่แล้วคล้ายๆกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะ เอาน้องไปเก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของน้องเองค่ะ
โอ้ยในที่สุดก็ถึงบ้านสักทีเมื่อยแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆเอง
หนักพุงอ่ะ
เอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ
ถ้าเป็นนกก็ต้องไว้บนหลังคาดีแม่
ก็ดีนะปลอดภัยปะ
เนี่ยสร้างความลำบากให้อ้อมอีกอะ <laughs> ไหวไหมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย ไว้เดี๋ยวให้น้องอยู่บนนี้เนาะเอ้ยแล้วมันจะปลอดภัยปะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็อยู่สูงนี่นะ
เฮ้ยมันล่อนอีกแล้วอ่ะดูดิมันชอบบินน่ะ
โอ้ยสวยจุง
โอเคให้มันจอดอยู่ตรงนี้แหละ
สุดยอดเลยนะ
อ่ะ จอดซะนะ
เดี๋ยววันหลังเราสร้างรันเวย์ให้เด็กๆเนาะ
<laughs> ดูหางมันดิหางมันขดได้ด้วยอ่ะมันสวยดีเนาะ
โอ้สวยจุง
คนทำ mod นี่เขาก็เก่งเนาะ
หลังคากระจกนี่มองเห็นชัดเลยนะเนี่ย
น่ารักมากๆเลยพี่เคนคนสร้าง mod นี่เขาก็แบบว่าน่าจะชอบมังกรเนาะ
โอ้เรามีเกือบครบแล้วนะครึ่งแล้วยังเนี่ย
น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วล่ะเดี๋ยวเราเก็บเสบียงกันก่อนเนาะเราจำเป็นต้องมีของกินเพราะว่าเราอาจจะเดินทางไกลนิดนึง
ฮ่าฮ่าต่อไปเราไปขุดแร่กันดีกว่าพี่เคนอยากเปลี่ยนชุดก่อนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวกันดิแร่มันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะพี่เคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางสำรวจกันเลยดีกว่าเนาะ
อุ้ยนั่นมันป่าอะไรนะ
โอ้พี่เคนเราโชคดีมากเลยอ่ะเราเจอป่าเรนโบว์อ่ะ
มีด้วยเหรอป่าเรนโบว์เนี่ย
เฮ้ยเขาใส่ mod ลงไปเพิ่มไงอยู่ไม่ไกล
โอ้สุดยอดโอ้ดูดิ
อยู่ใกล้ๆเอง
สีมันสวยจังเลยอ่ะ
เฮ้ยเรากลับไปสร้างบ้านดีปะ
โอ้แจ่มไปเลยอย่างนี้บ้านเราก็เป็นสายรุ้งเลยสิ
เฮ้ยไม้มันเป็นเรนโบว์เลยนะ
มาเตรียมของแป๊บอันนี้เตรียมของมาให้แล้วนี่เอาไป stick แล้วก็เอา emerald ไปด้วย
เดี๋ยวเขาทำขวานดีปะเพราะว่าเขาลืมพกขวานมา
อันนี้เอาถังน้ำไปด้วยนะ
เออใช่ถังน้ำด้วยพี่เคน
นี่ของสำคัญนี่ลืมได้ไงเนี่ย
เฮ้ยได้ขวาน emerald มาด้วยอ่ะ
ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้วพี่เคนเราต้องลงเหมืองกันด้วยใช่ไหม
ฮ่าฮ่าในสุดพี่เคนก็จะมีชุดเกราะใหม่แล้ว
แต่เขาว่าตัดไม้กันก่อนดีปะเอาไปปลูกที่บ้านอ่ะ
โอ้ยเอา rainbow ไปเยอะๆนะบ้านเราได้เป็นสี rainbow
เฮ้ยเดี๋ยวลองตอกดิฮะโอ้เป็นสี rainbow จริงๆด้วยอ่ะ
โอ้ว้าวแล้วก็มอสที่เราใส่ตีครั้งเดียวเนี่ยได้มาทั้งต้นเลยนะนี่
ได้ sapling มาด้วยนะเอาไปปลูกที่บ้านได้
โอ้ยยังคุ้มอ่ะอ้อม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เคนเขาลอง craft ดูก่อนได้ปะ
ฮะขาเป็นไรได้อ่ะ
เดี๋ยวเขาลองแปลสภาพดูก่อนเฮ้ยมันเป็น rainbow จริงๆอะแต่ว่าเป็น rainbow ยูคาลิปตัสน่ะนี่ไงดูไม้มันดีเห็นป้ามเป็นสี rainbow อะเฮ้ยมันให้กลิ่นยูคาลิปตัสด้วยปะ
<laughs> โอ้ยหอมอะไรอย่างงี้โอ้สุดยอด
โล่งจมูกไปปะเนี่ย เฮ้ยดูสีดิสวยเนาะ
โอ้เห็นแววบ้านหลังใหม่ของเรานะถ้าทางจะ full color น่าดูเลยเนี่ย
มัน layer ด้วยนะมันแบ่งสีเป็น layer เลยอะเฮ้ยมันมีไม้อย่างอื่นนี่นะ
<laughs> อุ้ยมีต้นซากุระด้วยเหรอ
อ๋อแต่ว่าเราเคยมีแล้วอ่ะใน EP อื่นนะพี่เคนเพราะว่านะเราเก็บเป็นบางส่วนไปดีกว่าเนาะเราไปปลูกเองเนาะมันจะมีไม้หลายสีเลยนะเนี่ยไม้เมเปิลก็มี
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปทำสวนต้นไม้หลากสีอยู่หลังบ้านเราเนาะ
เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ค่อยมี bone meal เลยอ่ะเราต้องไป Nether ไปหา bone meal เพิ่มอ่ะ
อุ้ยพี่เคนได้ข่าวว่าที่ Nether มันมีฟอสซิลไดโนเสาร์ด้วยนะ
เฮ้ยมันมีอยู่แล้วปกติอ่ะแต่มันต้องไปแบบใกล้ๆ biome ที่เราต้องการอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆใช้แรงงานอ้อมแล้วมีความสุขจุง
เฮ้ยพอแล้วป้าเดี๋ยวตัวเต็ม เราต้องไปเก็บแร่กันต่ออีกนะ วันนี้นะคะก็ต้องไปหาแร่เพชรค่ะ
เย้ยะฮู
แล้วก็เป็นแร่ blue geode นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแร่คริสตัลผลึกหินนะคะ ซึ่งมันเนี่ยอยู่ใต้ลาวานะคะ หรือว่าอยู่แถวๆลาวาเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราต้องเข้าถ้ำลึกนิดนึงค่ะ
เป็นไงบ้างได้ต้นไม้เจ๋งๆป่ะ
ก็ได้มาหลาย sapling อยู่นะ
ไปเดี๋ยวให้กลับไปปลูกที่บ้านต่อดีกว่า
มาเราออกหาถ้ำกันต่อดีกว่าพี่เคน
ไปออกเดินทางกันเลยเจ้าคู
น่าจะต้องไปหลายถ้ำนิดนึงอ่ะไม่รู้ว่ามันแบบว่าจะมีแร่เยอะสักเท่าไหร่นะเอ้ยเรามาแถวนี้อีกแล้วอ่ะอันนี้จะมีแบบว่าหลุมบ่อให้เราแบบขุดลงไปปะ
่ อุ้ยตรงนั้นมีหลุมด้วยล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขาเจอพุ่มไม้พี่เคน
ฮะไหนพุ่มไม้เลยเหรอ
ข้างหลังอ่ะ
ไหนอะไหน
นี่ไงนี่ไงอ๋อมันเป็นพุ่มไม้ redstone
อ๋อโอเคเลยว้าวเจ๋งแมว
นี่ข้างล่างมีถ้ำด้วยเหรอ
เฮ้ยถ้าทางมันจะลึกเหมือนกันนะเนี่ยลองลงไปดูป่ะ
เราลงถ้ำกันก่อนดีกว่าเนาะลองลงไปสำรวจดูนะคะว่าข้างล่างเนี่ยมันพอจะมีอะไรอยู่บ้าง
โอ้โหแค่เห็นก็ลึกแล้วเนี่ยจะลงไหวอ่ะอ้อม
เฮ้ยมันมีน้ำอยู่นะ
ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะเดี๋ยวเจอ creeper แล้วบึ้มเลยนะ
เฮ้ยมาปักท้อด้วยดิโอเคเราจะไปทางไหนกันดีอ่ะซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ
ไปไหนก็ได้ขอไปทางที่มันลึกที่สุดเนาะเผื่อจะเจอ diamond ไง
เฮ้ยเราเจอโคแล้วพี่เคนแล้วก็พวกแร่แพลตินัมปะเนี่ย
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาไปเก็บไว้เนาะเผื่อใช้อีกอ่ะ
เฮ้ยระวังซอมบี้ชาวบ้าน <laughs> มันน่าจะแบบว่ามืดๆอยู่แถวนี้แหละ
มาแล้ว มาจากไหนเนี่ย อุ้ยน่าสงสารเขาจังเลยมันหลงทางอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยระวัง skeleton
โอ้เยอะเยอะเยอะ
เฮ้ยจัดเลยพี่เคนจัดเลย
บังไว้บังไว้อ้อมลุยเลย
เราต้องไปอีกลึกทางนี้พี่เคนเจอเป้าหรือว่าจะแยกกันหา
โอ้ยไม่แยกกันดิเดี๋ยวหลงทางอ่ะทางนู้นก็มีทางแยกกันเนี่ย
มันมีหลายทางแยกมากเลยแถวเนี้ย
หลงแน่เขาบอก
มาเจอซอมบี้อีกแล้วอ่ะ
<laughs> ถ้าแยกกันนะ <laughs> พี่เคนตายเป็นศพอยู่นี่แน่เลย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเขาแบบว่าล่วงหน้าเข้าไปลึกๆก่อนนะโหถ้ำมันลึกอ่ะดูดิ
โอ้น้ำหมาอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเลยอ่ะพี่เคน
ไหนไปดูดี
มืดด้วยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องลงไปปักท้อกันก่อน
ไปไปว้าวยังลึกได้อีกกันเนี่ย
เฮ้ยฝั่งนู้นก็มีแบบว่าที่ทะลุไปได้นะ
เจอลาวาแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงลาวาแล้ว
สุดยอด
เราเห็นแร่แวบๆแล้วล่ะมันน่าจะเป็นแร่ blue geode นะคะ
โอ้นี่อ้อมตรงนี้มีทองด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บทองไปด้วยดีปะ
เอาไปเลยไปเลยเผื่อมีประโยชน์เนาะ
โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวเก็บทองไปแค่นี้ก่อนนะ
อุ้ยอ้อมดูดิไอ้ก้อนกลมๆนั่นมันอะไรอ่ะ
เฮ้ยระวังระวังอ๋อมันเป็นแร่ไงแร่คริสตัลน่ะสีฟ้าเอาไป craft ชุดเกราะได้พี่เคนแล้วก็ไป craft พวกแอปเปิลสีฟ้าได้นะ craft อาวุธก็ได้
อุ้ยจริงดิว้าวพี่เคนจะมีชุดใหม่แล้ว
มันมีความแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวกันแต่ว่ามันหายากที่นึงนะมันชอบอยู่แถวลาวาจริงๆมันก็มีหลายสีนะเอ้ยระวังระวังระวัง
ได้เลยได้เลย มาจากไหนอีกเนี่ยโอ้ยนี่นะนี่นะนี่นะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โดนลุม
เห็นคาตายอ้อมฟันพี่เคน
เอามันนิ้วลั่นอ่ะ
ฟ้องคนดูเลย
เดี๋ยวเขาตอกกันพี่เคนเขามี fortune อยู่เฮ้ยตอกมันมันจะเป็นอะไรอ่ะอ๋อออกมาเป็นเม็ดเลยเหรอโอ้ยยังกับลูกแก้วอัญมณีเลยอ่ะดูดิ
โอ้ยเป็นก้อนเลยอ่ะ
มันเป็นคริสตัลแร่ใช่ปะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเยอะ
<laughs> มันเป็นพวกแร่คริสตัลอ่ะ
ๆว้าวในสุดพี่เคนก็ได้มีชุดใหม่แล้ว
เฮ้ยไม่ได้พี่เคนเขาจะเก็บเอาไว้ เขาจะเก็บเอาไว้ทำแอปเปิล
ใจร้ายจุงเบย
เอ้ยพี่เคนอ่ะใส่ชุดเกราะเหล็กไปก่อน
โอ้ไม่
อ่ะนะเดี๋ยวเขาหาเพชรให้นะเฮ้ยพี่เคนเราเจอเพชรแล้ว
อุ้ย ว้าวสุดยอดอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเนี่ย
เฮ้ยมันก็หลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ยดีจังเลยนะวันนี้โชคดีโชคดี
โชคดีเลยล่ะกว่าจะหาเจอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราราดน้ำดีกว่าเนาะ
ก็ยังดีกว่าแมปอื่นมาหาแทบตายยังหาไม่เจอเลยอ่ะ
<laughs> มันจะหายากนิดนึง
เนาะช่วงหลังนี้ไม่รู้ทำไมอะ diamond มันหายากยาก
เอ้ยอาจจะไปไม่ถูกที่มันไงเอ้ยพี่เคนปักท้อแล้วมันมืดแล้ว
ดวงอ้อมเกลือก็บอกมาเถอะ
ให้มันเกลืออยู่แล้ว เปิด lucky block ก็ยังเกลือเลย <laughs> เฮ้ย ได้มาแล้วพี่เคน diamond ระวังซอมบี้นะ
ได้มากี่เม็ดอ่ะ
ได้มา2 เม็ด
โอ้โหจะพอยาไส้แล้วเนี่ย
<laughs>
หาอีกหาอีกโอ้ยต้องใช้ตั้งเยอะแน่
โอเค เดี๋ยวเราจะเอา obsidian ไปด้วยเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าเราไปทำประตูนรกกันเนาะต่อไปไว้ก่อน
คราวหน้านะต้องออกสำรวจ Nether แหละ ต้องไปเก็บของกันเพิ่มนะ แล้วก็ไปหาแร่กันเพิ่มนะ
ว้าวจะมีแร่อะไรแปลกๆอีกไหมนะ
มันต้องลองยังไม่ได้ไปเลย
ว้าวนี่ redstone อ้อมอยู่ตรงนี้เอง
เดี๋ยวเราก็จะขุดไปด้วยดีกว่านะ เฮ้ย เดี๋ยวกัน เราเจอของดีแล้ว
ฮะเจอก็อ้าไม่ก็ อุ้ยทำไมข้างล่างนี่มากันเยอะจุง
เฮ้ยพี่เคนเราเจอแร่เพิ่มแล้วอ่ะ
โอเคโอเคตอกเลยตอกเลยเดี๋ยวพี่เคนดูทางให้
เฮ้ยแต่ว่ามันอยู่ติดกับลาวาเลยอ่ะ มันต้องคอยราดน้ำตลอดอ่ะ
อุ้ยระวังตายนะอ้อม
อันน่าไม่เป็นไรหรอกนะเรามีน้ำ
เดี๋ยวถ้าเราตายโยนของมาให้พี่เคนก่อนนะ
มันมีน้ำอยู่โอ้ดูดิ เอ้ยลาคริสตัลสีฟ้าโหมีตั้งหลายเม็ดน่ะโหแถวนี้ก็มีทองด้วย เออลาวาลาวาเฮ้ยเดี๋ยวก็ราดน้ำก่อน เอาไปแค่นี้ปะ
หมดยังอ่ะ
เอ้ยมันหมดแล้วแต่ว่าทองมันเอายากอะพี่เคน
โอ้ยทองช่างมันเถอะเราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ
เอ้ยเราต้องใช้นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเราหาจากที่อื่นได้
ไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่า
เฮ้ยมี redstone อยู่ตรงนั้นน่ะ
ว้าวมีเยอะจุง
เดี๋ยวต้องตามไปเก็บด้วย ระวังระวังระวัง skeleton
เดี๋ยว เห็นคาตายแล้ว
เฮ้ยข้างบนก็มีอีกตัวหนึ่ง
เอาแว่นไหมอ้อม รู้สึกวันนี้พี่เคนโดนบ่อยจุง
เดี๋ยวก็มันเล็งพลาดไง มันวืดมันวืดอะ
แอบแค้นเมื่อวานก็บอกมาเถอะแพ้ลัคกี้บ็อกเนี่ย
เอาละไม่เกี่ยวกันเลยพี่เคนมันวืดต่างหากล่ะ เอ้ยเลยเราพีชมาเพิ่มอ่ะเดี๋ยวเราเก็บไปด้วยดีกว่าเนาะ
ว้าวสุดยอดจะได้ไป enchant กันสักทีเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวดิเราใช้เป็นหนังสือไม่ดีกว่าหรอ
อุ้ยนี่ไงเจออีกแล้ว
ฮะ เราเจอ diamond อีกแล้ว
ชโย
โอ้แถวนี้มี diamond เยอะเหมือนกันนะ
น็อตที่สำคัญน่ะมันอยู่ตรงพื้นเลยเนาะหาง่ายดีจัง
เอ้ยแต่ว่าตอกได้สักกี่เม็ดเนี่ยโอเคตอกให้หมดเลยกัน
พอป่ะพอป่ะ ใกล้ความจริงยัง
ลงเหล็กก็เอาไปด้วยนะเอ้ยยังไม่ใกล้ความจริงเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
โอ้ตรงนี้ก็มีอีกเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โชคดีจุง
เป็นไงมั่งหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่เคนเดินไปฝั่งตรงข้ามมา
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วดิผลประกอบการวันนี้เป็นไง
เฮ้ยก็โอเคอยู่นะ
ไปกลับบ้านกันดีกว่า
กลับบ้านเหรอ
ใช่แล้วของพี่เคนเริ่มเต็มแล้วเนี่ย
โอเคพี่เคนอย่าลืมตอกทองกลับมาด้วยนะ
รับทราบ
เราขึ้นมาข้างบนกันแล้วข้างบนมันแถวเนี้ยเราลองเดินหาของดีป้าเผื่อมีของกินน่ะ
ก็เมื่อกี้ยังได้พุ่มไม้เนาะอุ้ยทางนี้ทางนี้นี่อะไรอ่ะโอ้ต้นไม้เลเวล
อะไรหรอ อ๋อ พุ่มไม้เลเวลเอากลับไปปลูกที่บ้านเนาะอ๋อรู้สึกว่าตัวเต็มอีกแล้วอ่ะพี่เคนฝากเก็บของเลยดิ
ว้าว มาจะมีต้นอย่างอื่นอีกไหมนะลองดูดิ
เฮ้ยไข่ไก่
อันนั้นไม่เอา
เฮ้ย อะไรแวบๆเฮ้ยต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยสีฟ้าๆด้วยอ่ะอ้อม
ลองเก็บดูปะ
ลองดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมาเป็นเศษเลย
เดี๋ยวกันนะมันคืออะไรอ่ะ
มันคือเศษอะไรอ่ะ
อ๋อมันคือเศษ diamond
ฮะจริงนี่ได้มันมีเศษด้วยเหรอ
มันคือเศษเพชรเป็นพุ่มไม้เพชร
โอ้ว้าว อย่างนี้แปลว่าเราไปรวม9อันก็จะได้เพชร1อันนะดิ
ถูกต้มแล้ว
เอาไปปลูกเลยไปปลูกเลย
เราเก็บไปปลูกที่บ้านดีกว่าเนาะ
โอ้ชีวิตดีดี อุ้ยตรงนู้นก็มี
เฮ้ยมีอีกเป้าอ่ะอันนั้นนั่นต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันสีเหลืองๆนะต้นมะม่วงป่ะ
น่าจะเป็นทองปะไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นเศษทอง
<laughs> อ๋อโอเคอันนี้ธรรมดา
เอ้ย แต่ว่าไปกลับไปปลูกได้นะ
เนาะจะได้เก็บได้เรื่อยๆเลย
แต่ว่ามันต้องแบบว่าเอาไปคราฟไปให้ได้หลายๆต้นน่ะ
โอ้แต่ผิดคาดมากเลยนะต้น diamond นะทำไมมันออกมาเป็นเศษแล้วเนี่ย
อันน่ายังดีกว่าไม่มีเลยนะ
เขาเป็นเม็ดไม่ได้เหรอ
ยังดีกว่าเราไปหาขุดนะ
<laughs>
เฮ้ย เราเจอเพิ่มแล้วว่า เหมือนจะเป็นพุ่มไม้เหล็กกับพุ่มไม้ diamond น่ะ
โอ้ว้าวสุดยอด
อุ๊ย เก็บกลับไปก่อนนะ
อย่างนี้มี2ต้นแล้วดิ
สองต้นก็ยังดี
โอ้ชีวิตดีๆ
อันนี้ก็จะเป็นเศษเหล็ก เราเก็บไปด้วยดีกว่า เราสะสมมาได้หลายต้นแล้วแหละ มาพี่เคมาเก็บของเร็วๆเฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ สีดำๆอ่ะเฮ้ย
อ่ะเจออีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นโคปะไหนดูก่อนนะ แป๊บนึง เฮ้ย เป็นเศษโคจริงๆเลยอ่ะ เก็บกลับไปด้วยดีกว่า
ฮะมีต้นโคด้วย
เก็บกลับไปเลยเนาะ
โอ้แต่วันนี้คุ้มที่สุดก็คือต้น diamond นะเดี๋ยวพี่เคนเข้ามานั่งเก็บให้ทั้งวันเลย
ฝากเขามาฟาร์มของให้ทีนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวคราวหน้าเป็นชุดเกราะ diamond เลยเนาะ
เดี๋ยวก็เราต้องไปหา bone meal ก่อน ถ้ามี bone meal เยอะๆมันถึงจะคุ้ม และแล้วตอนนี้ค่ะ เรากลับมาถึงบ้านของเราแล้ว
กลับมาแล้วเด็กๆเป็นไงมั่งนี่ยังอยู่ครบทุกตัวไหมเนี่ย
อ๋อ นอนหลับกันหมดเลยอ่ะ งีบกันใหญ่เลย
โอ้ขี้เศร้าจะเหมือนเจ้าของเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เจ้าของยังไม่ได้นอนเลย
<laughs> หลับทั้งวันเลยนะเนี่ย
ยังมีแต่มังกรนั่นแหละหลับเอาแรง
ไหนลองปลูกดูดิเป็นไงบ้างอ่ะวันนี้เก็บอะไรมาได้บ้าง
เก็บมาได้หลายต้นเหมือนกันแหละเราจะปลูกตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นพุ่มไม้เลเวล
มาโพเดียวกันนะของเคนนี่ต้นไม้ redstone
แล้วก็ถ้าเป็นโคเนี่ยปลูกตรงนี้ดีกว่านะ เพราะว่ามันมี damage นะ
แล้วมันจะออกมาเป็นเศษโคอีกไหมเนี่ย
แล้วก็ตรงนี้ diamond เราจะปลูก diamond ไว้ตรงนี้เนาะ
นี่ไงพระเอกของเรานี่เลย bone meal เลยมีอะไรจัดเต็มเลยนะ
เอาปลูกเลยพี่เคน bone meal ไม่พอ
<laughs> ใส่เลยใส่เลยครับแปะเมื่อกี้ได้กระดูกมาเพิ่มนะ
เดี๋ยวเราไปหา
มาเลย
bone meal มาเพิ่ม
อัดเลยอัดเข้าไปอัดเข้าไป
<laughs> ขอ9 เม็ดพอ
โดบเข้าไปโดบเข้าไปครบยัง
เฮ้ยได้แค่5 ชิ้นเองอะเดี๋ยวเขาปลูกตรงนี้ก่อน ก็จะเป็นพุ่มไม้ทอง
มีทองด้วยอุ้ยสวยจุง
ได้เศษทองมา เหมือนจะเยอะเลยเนาะ
<laughs> มาโดบตรงนี้ต่อดีกว่าใส่เลยใส่เลยนี่เลยอัดเข้าไป
ใส่ปุ๋ยเลย
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
ได้ยังครบยังจะครบแล้วเนาะไหนดูดิ อ๋อ ได้9แล้วพี่เคน
เย้สุดยอดไปไหนไปดูดิมันรวมได้จริงๆไหม
เราลองเอาไปคราฟดูดิ
นี่ถ้ารวมไม่ได้นี่ขำเลยนะ
เฮ้ย มันต้องรวมได้ดิ มันเป็นเศษเพชรนี่ไง
<laughs>
ได้เพชรมา1 เม็ดแล้วล่ะ
ว้าวสุดยอด
ตอนนี้เราก็มี diamond 12 เม็ดแล้วนะ
ว้ายังไม่ใกล้เคียงเลยเนี่ย
เฮ้ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
โอ้ไม่
เราก็ได้แร่ของบูจีโอดมาด้วยเนาะ เราก็จะเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็โอเคค่ะ เราก็อยู่ในโลกของมังกรไวเวอร์ในคลิปที่3ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าเกิดใครชอบมังกรแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
อันนี้เราไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย